บอล
ครับ
ยกตัวอย่างแม่กล
ได้ครับคุณครูเพ็ญศรี ฮัลโหลพ่อ แม่อยู่เปล่า เอาโทรศัพท์ไปใกล้ๆแม่หน่อย
โอ้ยเสียงดังมากเลยอะ
ได้ยินไหมลูก
ครูคะอันนี้มันแม่กรนนะคะ
ก็แบบนี้สิคะก็ครูก็บอกว่าแม่กรนนี่ไงได้ยินเสียงไหมมาทั้งภาพทั้งเสียงดีไม่กลิ่นมาด้วยอ่ะ
ถูกต้องครับครูอาจมีสะดุดนิดหน่อยนะฮะแม่เป็นไซนัส
โอเค
คือคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดไง
คำต่อไปนะลูกนะครูจะเข้าสู่แม่กดค่ะ
แม่กดเหรอคะ
ก้อย
แม่กดจะต้องเป็นตัวสะกดดอเด็กค่ะเช่นคำว่าตดเช่นคำว่ามดค่ะ
-6ค่ะ กัดโชว์
แม่กดคืออย่างนี้ค่ะ ทำไมไม่ล้างจานทำกับข้าวซักผ้าล้างห้องน้ำขัดส้วม ไปทำอยู่นี้เลยนะ
อีกัดมันแม่กดยังไงวะ
อ้าว ก็เวลาแม่ฉันอยู่กับพ่อฉันน่ะแม่กดขี่ข่มเหงตลอดเลยค่ะ
20เต็ม20
ว้าย
ข้อต่อไปคำสุภาพค่ะ
โอ้ดีเลยครับไอ้พวกนี้ชอบพูดคำหยาบครับเอาคำสุภาพนี่แหละมันควรจะเรียนรู้กัน
ก็คือเป็นเธอเลยนะคนแรกเลยนะ
ให้ผมเลยเหรอครับ
ใช่
โอ้ได้อยู่แล้ว
กิน
รับประทาน
ปวดหัวโอนิน
ปวดศีรษะค่ะ
นายนิกกี้หมู
สุกร
เก่งมากนายนิกกี้กัด
คะ
คำสุภาพของคำว่าหมาล่ะ
สุนัขค่ะ
และถ้าไม่สุภาพล่ะ
หมาค่ะ
เลิศ นายเติ้ล
ครับ
คำหยาบของคำว่าสุนัขคืออะไรตอบมา
ผมพูดได้เหรอครับ
พูดมาเลยเพื่อนเขาตอบทั้งห้องแล้วเนี่ย
สุนัขไงสัตว์
เธอพูดให้สัตว์กับครูเหรอ
ไม่ใช่ครับก็ครูถามว่าคำหยาบคำไม่สุภาพผมก็เลยบอกพูด
แล้ว ถ้าเป็นตะกรวดล่ะ
เฮีย
เธอสิเฮีย
เฮ้ยเอาแล้ว ใจเย็นค่ะ
ก็เธอมาด่าครูก่อนทำไมล่ะ
เอ้าแล้วทำไมอ่ะเพชรศรี
นายเติ้ลเธอซ้ำฉันเลยเธอซ้ำฉันเลย เธอซ้ำฉันเลย
ด่าผมก่อนน่ะ
ตะกรวดคำหยาบคืออะไร
เฮีย
ไม่ได้ด่าครับครูเขาแค่สอนเฉยๆสอนคำสุภาพคำไม่สุภาพ
ครูจะไม่สอนภาษาไทยแล้วครูปวดหัวครูจะไปสอนภาษาอังกฤษอย่างเดียวแล้ว
เรื่องของมึงไอ้สัส